ดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้วันนี้
วันนี้
พวกเรา
เรา
พวกเรา
ว้าว
จะมา
จะมา
Hand properly like mommy do จะมา
มา
ทำ
ทำ
คุกกี้
คุกกี้
อร่อย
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 กัน
กัน
มาทำ
มาทำ
กันเลย
ไม่ไหว
ครับ
ครับ
Come on.
ครับครับ
ค่ะ และส่วนผสมต่างๆนะคะ สาวภูไทจะทิ้งไว้ในช่องเพิ่มข้อความนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ เป็นวันครอบครัวที่แสนวุ่นวายมากๆค่ะ ยังไงก็มารับชมพวกเราทำคุกกี้กันนะคะ เป็นคุกกี้ที่ทำง่ายๆมากค่ะ และรสชาติอร่อยสุดๆไปเลยค่ะ คุกกี้ตัวนี้นะคะ สามารถใช้เวลาในการเตรียมแล้วก็ทำภายใน สิบ นาทีค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าวันนี้สาวภูไทใช้เวลานานหน่อยนะคะ เนื่องด้วยมีสองแสบนะคะ มาช่วยทำหรือมาช่วยทำความเลอะนั่นเองนะคะ ยังไงก็มารับชมพวกเราด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่ส่งมาให้ที่เข้ามาคอมเมนต์ แล้วก็กดไลค์กด Subscribe นะคะ วันนี้พวกเราก็จะทำขนมคุกกี้แล้วก็จะไปทำสวนนะคะ เดี๋ยวมาติดตามกันว่าสาวภูไทจะได้ทำสวนหรือเปล่า เนื่องด้วยสองแสบก็จะติดตามสาวภูไทไปด้วยนะคะ การมีเด็กๆนะคะ ก็ดีอีกแบบก็คือมีเพื่อนนะคะ แต่ถ้ามีแล้วไปไหนเขาก็จะติดตามเราไปทุกที่นะคะ เราก็จะทำงานไม่สะดวกนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ ยังไงก็ตามมาดูความป่วนความแสบของสองสองคนนี้ด้วยนะคะ ทีแรกสาวภูไทตั้งใจว่าจะมาถอนหญ้าตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัดต้นไม้ดอกไม้ที่เขาตายทิ้งนะคะ สรุปแล้วสาวภูไทก็ได้ทำนิดเดียวค่ะ เนื่องด้วยอากาศก็เย็นขึ้นนะคะ พระแสงพระอาทิตย์ก็หายไปแล้วนะคะ เด็กๆก็ซนเสียเหลือเกินค่ะ ช่วยแม่ทำความเลอะนะคะ วิ่งไปวิ่งมาลูกสาวก็อยากจะให้แม่กอดอุ้มอยู่ตลอดเวลานะคะ สรุปแล้วเราก็เลยเก็บแค่ดอกไม้นะคะ เก็บดอกไม้มาทำพวงมาลัยค่ะทุกคนค่ะ พี่ออสตินอยากจะลองทำพวงมาลัยนะคะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมารอลุ้นกันค่ะว่าเขาจะทำได้ไหมนะคะ มาทำพวงมาลัยกันเลย เก็บดอกไม้มาทำพวงมาลัยกันนะคะ